เคยถามกันบ้างไหมทำไมเราต้องมาอยู่กันพร้อมหน้ากันตรงนี้ ต่างคนก็ต่างกันอยู่กันคนละที่แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร เคยถามกันบ้างไหมทำไมเราต้องทำนี่บุญชี้นำเราใช่ไหม และนี่คือคำตอบที่ควรภูมิใจเราคือนักสร้างบารมี เรามาด้วยกันเราจะทำด้วยกันเราจะไปด้วยกันใช่ไหม บุญมาเท่าไรจะสร้างให้สุดใจ บุญส่งถึงกลางกายสุดแห่งธรรม หากเราต้องก้าวไปบนทางอันกว้างไกลติดตามแล้วไปพร้อมกัน
วันนี้ก็เป็นวันทอดผ้าป่าเติมเต็มกุฏิสามเณรนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ต้องถือว่าเป็น วันที่ เกิดความปลื้มปิติใจกันทั่วหน้ากันเลยนะครับคนทุกๆคน เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่เราจะได้สร้างกุฏิสามเณรเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ งานด้านการฝึกอบรมสามเณร การที่เราได้ทำบุญอันนี้เนี่ย ได้มีความต่อเนื่องในการที่ เห็นทีไรก็จะปลื้มนะครับแม้กระทั่ง มองเห็นพระภิกษุสงฆ์มองเห็นสามเณรเราก็รู้สึกปลื้มตลอดเวลาเลยว่าได้มีส่วนในการสร้าง ธรรมทายาทให้เกิดขึ้นครับ
สวัสดีกัลยาณมิตรทุกๆคน แล้ววันนี้มาสร้างข้าวป่า สร้างกติสามเณรแม่ก็ปลื้มใจเราจะได้มีให้สามเณรอยู่ได้ตอนนี้พวกเราสายบุญทุกคนจงช่วยกันนะมาร่วมกันสร้างคนละเล็กคนละน้อย ให้ได้สักหลังสองหลังนะเณรจะได้พออยู่ได้เณรหลวงพ่อจะบวชล้านองค์ชุดนี้พวกเราจงช่วยกันให้เต็มที่นะ
เรามาด้วยกันเราจะทำด้วยกัน เราจะไป ด้วยกันใช่ไหม บุญมาเท่าไรจะสร้างให้สุดใจ บุญส่งถึงกลางกายสุดแห่งธรรม บุญส่งถึงกลางกายสุดแห่งธรรม บุญส่งถึงกลางกายสุดแห่งธรรม
แล้วสิ่งที่พวกเราเองทำวันนี้นะไม่ใช่บุญเล็กบุญน้อยนะเป็นบุญใหญ่ทีเดียว งั้นเราเองมาเติมเต็มกุฏิสามเณรวันนี้ให้ชีวิตของเราเองเต็มบริบูรณ์ตลอดไป
สาธุ
อนุโมทนา อ อนุโมทนา อนุโมทนา
ผู้มีบุญ ทุกคน
อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา